สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บ พามาเบิ่งหอยจ้ะ มาเอาแหนเอาอาหารให้หอยจ้ะ ไปจ้า มาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปตักแหน แหนแดงมาเลี้ยงหอย มาให้เป็นอาหารของหอยจ้ะ นี่เด้อจ้า แหนแดง แหนแดงจ้า แหนแดง เบิ่งจ้าพี่น้อง ไข่หอย พุ้นจ้า ไข่หอยเชอรี่สีทองจ้า นี่เราจะเอาไปใส่อีกบ่อนะจ๊ะ อุ๊ย บ่อนี้ให้ไปเรียบร้อยแล้วจ้า ดูจ้า เราจะมาให้บ่อนี้กันจ้ะ นี่นะจ๊ะ ฟาร์มหอยของเรา ให้บ่อนี้แล้วก็มาให้บ่ออีกบ่อนี้จ้า ให้บ่อนี้นำจ้ะพี่น้อง เบิ่งบักหอยจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบ่อนี้จ้ะ แบบนี้เลยจ้า สะออนบ่จ้าพี่น้อง หอยเชอรี่สีทอง แบบนี้นะจ๊ะ เบิ่งจ้ะ นี่ละจ้ะ ทองล้วนๆ จ้า สนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไข่ก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ว่าแต่สนใจ เอาไปเลี้ยง แซ่บขนาดจ้ะ